ความเดิมตอนที่แล้ว
แล้วก็อุ้ยสวัสดี What the hell is this
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
ปกแต่ละปกมันไม่ได้เกี่ยวกับเข้าเกมเลยแต่มันแบบยั่วยวนคนเล่นมากๆแบบว่ารู้มัน <laughs> ตัวคนสร้างมารู้ว่าคนสนใจอะไรครับผมก็เลยเอาปกมาล่อเอาปกมาล่อเสร็จแล้วป้าพอเล่นแบบมันไม่เหมือนปกผมหาสิ่งที่อยู่ในปกไม่เจอเราก็สะบัดกับคนสร้างเกมว่าอะไรว่าไม่เจอตัวละครนี้เลยแต่พอเราเล่นไปสักพักนึงปั๊บเราจะลืมว่ามันมีไอ้พวกนี้อยู่ด้วย <laughs> เพราะเราจะหลงไปในความเก่งของมันความฮาของมันนะครับผมโอเคเอานะครับสวัสดีผมกาโพผม newzkung กับเกม dayori นะครับผม ไอ้ก็ เราแอบภาวนาจะมีเธอในเกมนะแต่เราเชื่อไม่มีแล้วนะครับผมโอเคสวัสดีโอ้โหดูแต่ละตัวในเกมสิ แต่ละตัวในเกมมีทั้งหัวหินทินมีหอยมีพระหรือเปล่าพระจีนพระญี่ปุ่นสักอย่างหนึ่งมีปุ่มมีหอยทากเหรอวะเนี่ยโอ้ยกดอะไรกันดีวะเนี่ยห้องมีแต่ตัวอะไรไม่รู้โอเคนาฬิกาผมอยู่ที่6:45 นซึ่ง6 โมงแบบนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่ามันควรจะเอียงไปทางซ้ายอย่างนี้นะผม ซึ่งอิทิซุนเหรอ มันนี้สี่เหลี่ยม แหลมแล้วก็วงกลมสีแดงจำไว้แค่นี้แหละเดี๋ยวไม่รู้ว่าต้องทำอะไรนะครับผมตรงนี้มีโทรศัพท์ตู้โหเยอะว่ะ ตู้ก็มี คนนอนยิ้มอยู่ จ้ะยิ้มต่อไปจ้ะข้างล่างมีจุดที่จุดแก๊สปะ น่าจะใช่นะครับผมเหมือนเตาจุดแก๊สไอที่จุดแก๊ส <laughs> อันนี้แป้นรูปปากนะครับผมอุ้ย จูบได้ด้วยเหรอโทรศัพท์กดไม่ได้นะครับผมโอเคซ้ายขวาไม่มีอะไรนะเช็คให้ดีเกมนี้ต้องเช็คให้ดีอันนี้ไม่มีอะไรนะครับผมมีกดปุ่มได้ save ก่อนเลย <laughs> อันนี้ข้อความอ่านว่าอะไรไม่รู้แบบ อ๋อที่รักฉันจะกลับมาบ้านในเร็วๆวันนี้ฉันอยากให้คุณเคลียร์ห้องนี้ให้หน่อยนะแล้วพอเคลียร์เสร็จแล้วเราจะมาสวีวีวีสบุมและกุ้ยฮาริเมกัมกันด้วยกันนะจ๊ะในคืนนี้แล้วเราสนุกแน่นอนนะครับผมมโนคำแปลนะเพราะผมไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไร <laughs> มีคนเชื่อไหมว่าผมอุ้ยอะไรอะ วงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมเท่ากับจมูกอ่ะ <laughs> What the จมูก โอเคได้กระดาษมานะครับผม ข้อความจากเมียที่รักของเรามโนเป็นเมียมาแล้วไม่รู้เมียจริงหรือเปล่า <laughs> โอเคสวัสดีมีอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวกด N เหรอ <laughs> กดสิครับรออะไรจบเดี๋ยวรออะไร จบเร็วสุดใน <laughs> แล้วดูหน้ามันหันหน้ามาเฮ้ยนี่จบไปหรือเปล่ายังไม่มีอะไรเลยนะ ก็รีบจบไป ปิดไปปิดไปมีปุ่ม N งี้ด้วยเหรอคือเผื่อคนเบื่อเบื่อไงก็เลยกด N มาเลยอะไรอย่างงี้ใช่ปะ เลิศโอเคเราจุดอันนี้เผากระดาษได้ปะ โอเคไม่ได้นะ พยายามคิดให้นอกกรอบ <laughs> นอกกรอบเข้าไว้นะครับผมโอเค นะบนล่างไม่มีนะมีซ้ายขวาประตูนี้มีจมูกนี่ไงจมูก ก็คือ O สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม เดี๋ยวนะ อุ้ยเสียงอะไรวะ เดี๋ยวเสียงอะไรได้ยินเสียงอะไรไหมนะเมื่อกี้ฟึบฟึบฟึบเนี่ย นี่ปะ O สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมเนี่ยน่าจะใช่นะก็คือ596นะผมว่า ผมรู้ผมเรียนมาเดี๋ยวนะกด <laughs> ดูสิ5 9 6นะครับผมอึ๊บอุ๊ยอี ซ้ำซ้อนด้วยเปิดได้แล้วใช่ไหมโอเคห้องว่างๆครับผมทางซ้ายมีขวาไม่มีนะซ้ายเป็นหูทางยาวครับผมเซฟก่อนนะ โอเคซ้ายขวามีสวิตช์ไฟตรงนี้ด้วย มีห้องน้ำ เดี๋ยวส้มแปลกๆนะทำไมมันมีผ้าห่อคลุมบางอย่างอยู่กุญแจโดสิครับรออะไร มันส้มมันแปลกๆมีอะไรปะเนี่ย มีคนมาหมุนเล่นใน ที่ซักผ้าหมุนกลับด้วยเหรอ มีหมุนกลับด้วยจุดไฟเผา <laughs> หมุนกลับได้ด้วยโอ้โหสุดยอดแล้วนี่มีฝักบัวอาบน้ำ เพื่ออะไรอุ้ยกระจกเงาสะท้อนเงาด้วยเหรอ แล้วมีซิงค์น้ำมีเหมือนที่ไขอีกแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวนะเมื่อกี้ไปไงวะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้เราไปทางซ้ายไงวะ เอ๊ะ อ๋อมันขึ้นแถบนี้เมื่อกี้มันก็ไม่ขึ้นเหรอ ช่างเถอะครับผมมันไม่ขึ้นเนี่ยมันไม่ขึ้นมันบั๊กแน่ๆเลยผมว่าต้องออกจากห้องก่อนถึงจะเข้าได้อะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็ ล็อกใช่ไหมกุญแจก็ไม่ได้โอเคมันจะเป็นทางออกเลยนะ โอเคไม่มีอะไรนะผมทางนี้ตันแล้วก็ โอเคเข้าไปอุ้ย <laughs> นี่มุมมองอีกข้างนอกคนละฝั่งนี่คือไอ้ดิวโดนี่อีกแล้วเหรอ โอเคเรา วนกลับมากันนะมีเจ๊หอยทากอยู่ตรงนี้ครับผม เจ๊สวัสดี ปากคืออันนี้ใช่ไหม มีตาม่วงๆอุ้ย อุ้ย จุดไฟเผาได้ไหม โอ้ย เรารอตอนควันขึ้นนะแล้วกด <laughs> จุดปุ่มตายไม่ได้นะ โอเคอีนี่ไม่น่าเกี่ยวอันนี้แอร์ไม่มีอะไรอีนี่ก็ไม่มีอะไรข้างตรงนี้มีประตูก็ล็อกอยู่อ๋อมันคือเสียงล็อก กุญแจใช้ได้ปะคุณโอเคใช้ได้ด้วย เข้ามาเฉยเลยยังไม่ได้เต็มใจเลย เจอก็อะไรวะนะ <laughs> พอดีดูมองสายตาของเขา ช่างรอเราสักนิดอะไรเขากำลังอยากได้อะไรบางอย่าง เหมือนต้องการถืออะไรบางอย่างนะผมสีหน้ามั่นใจมากเอาปุ่ม ending ไปนะ end แล้วไม่ได้นะโอเคซ้ายกลับมานะในตู้นี้มีอะไรซ่อนอยู่กันแน่มีระเบิดอยู่หนึ่งลูก ทางนี้มีดาวหนึ่งดวง <laughs> หนึ่งเนาะ เดี๋ยวนะหนึ่งเป็นดาวใช่ไหม ดาวเหรอ โอ้ย ระเบิดโอเคได้ระเบิดด้วยนะครับผม จุดได้นะใช่ไหมผมว่า และเดี๋ยวจุดไปแล้วแล้วมันจะระเบิดเมื่อไหร่ มันคงไม่ระเบิดเร็วๆนี้ใช่ไหมเราคงเอาระเบิดไปที่ไหนเดี๋ยวหน้าอย่างนี้คุ้นๆนะ มันเหมือนจะมีที่อื่นนอกจากตรงนี้ด้วยใช่ปะเดี๋ยวนะตรงนี้อะไรวะเนี่ย ทำไรเธอ โอ้โหโอ้ ดูการ แฟบของเราสิครับผม โอ้โหมาจากกางเกงด้วยใต้นี้มีอะไรอีอะไรวะเนี่ยโอ้โหอะไรของมึงเนี่ย อะไรวะเนี่ยมันคืออะไรกระเป๋าเหรอที่ใส่น้ำเชือกบอสเดเผาได้ไหมเนี่ย มันคืออะไรวะอันนี้มันนัตโตะ <laughs> มันคือแบบถั่วเน่าอ่ะถั่วยืดๆนะผมซึ่ง เล่นของกินไปได้ <laughs> โอเคเราปล่อยเข้าไปอย่างที่เป็นนั่นกันโอ้โหดูเหมือนกำลังมองมือตัวเองว่าแฟบหนักมากอะไรอย่างนี้ระเบิดไหมน้องระเบิดเอาถอยถอยถอยด่า <laughs> หงายเงามีคนอยู่ข้างในจริงด้วย อ๋อเราไม่รอดแล้วแต่เราจะเข้าไปดูว่ามันจะเป็นยังไงครับผม ending นี้ซ้ายขวาซ้ายโอเค หมดหรือยังหมดโอเคมีซ้าย ประตูแดงประตูน้ำเงิน แต่มันเขียนเป็นแดงเราจะไปน้ำเงินนะผมนะน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินอึ๊บลวงตาย <laughs> จบ ending ที่2ในคันเป็นหมีแพนด้าโดนหลอกให้เราตกท่วงโอเคเดี๋ยวรอกันนะเมียจ๋าซ้ายก็ได้อะปึ๊บโล่งเหมือนกันไม่ต่างกัน สรุปคือเราเอาระเบิดมาทำ ระเบิดเดี๋ยวนะ ผม save ระเบิดไปแล้วโอ้ shit โอ้ผมเชื่อว่าผมต้องเล่นใหม่รอบนึงแน่ๆเลย ระเบิดผมไม่ควรใช้ใช่ไหม เธอเอาไหมอึ๊บเอ้ยอะไรนะ วัดเกิดอะไรขึ้นปล่อยพลังฮัลโหล เอา โอ้โหดูหน้า ฮัลโหล ฮัลโหล what ดูหน้าสิดูหน้าที่อาเบียของเขาสิแล้วไง เคนจะ ฮัลโหลเคนเต็มหน้า แล้วโอเคในหัวนี่มีอะไรบางอย่างกระดาษหนึ่งแผ่นโอเคสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมดาวสุโอนะครับผมอ๋อฮะรหัสก็คือสามเหลี่ยมก็คืออะไรนะเดี๋ยวนะลืม อย่างนี้นี่เอง สามเหลี่ยมก็คือ6สี่เหลี่ยมก็คือ9 0โอก็คือ5 6 9แล้วก็ดาวก็คือ1นะผมดาวที่อยู่ในห้องนี้ใช่ไหมเดี๋ยวใจเย็น แป๊บนึงนะหันซ้ายปึ๊บขอโทษนะครับผม แล้วก็อ๋อคนแฟบหายไปแล้ววอต ดาวอยู่ในตู้ใช่ไหมอยู่ในตู้เนี้ย เนี่ยอันนี้ขึ้น1นะผม6915นะครับผมโอเคแล้วก็ออก แต่ผมว่าผมต้องได้อีกรอบนึงเพราะว่าผมใช้ระเบิดไอ้แพนด้าไปแล้วซึ่งไม่ควรจะใช้ใช่ไหม6915ตู้นี้โอเคตู้ปาดนะครับผม6 9 อึ๊บหนึ่งเดี๋ยวเลย1 5ไปเลยละ1 5นะผมปึ๊บ ว้าบีโหน้ำลายเต็มริมฝีปากเลยจ้ะแล้วเปิดได้ไขควงอีกแล้วเหรอ ของใช้ประจำบ้านนะผมไขควงเมื่อกี้ไขอะไรนะห้องน้ำใช่ไหม ตรงไหนตรงนี้ปะซ้ายนี้ เดี๋ยวนะไม่ใช่ห้องน้ำ ไอ้ฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งห้องนี้ซ้ายนี้ตรงลิ้นลงอ่างล้างหน้านี้โอเคไขนะผมปึ๊บกุญแจสีทองนะครับผมเยี่ยมเสร็จแล้วกุญแจนี้น่าจะไขประตูนี้นะครับผมปึ๊บโอเคออกข้างนอกซึ่งน่าจะเป็น ending ธรรมดาผมเพราะว่า เดี๋ยวไม่มืดไปโอ้ สว่างขึ้นแล้ว สว่าง ปุ่มบอกว่าให้เราวางเท่านั้นที่นี่ นี่สินะ มันจบลงแล้ว มันจบลงแล้ว ผมควรจะมีระเบิดตรงนี้ใช่ไหม ending สยองขวัญวันอาทิตย์ดี สรุปคือเมียจ๋าเราอยู่ไหน <laughs> เอาใหม่ก็ได้ พอดีเราพลาดระเบิดจริงๆโอเคเราถึงจุดนี้แล้วนะครับผมทำไงต่อดีอ่ะได้ระเบิดเราไม่ได้ใช้ระเบิดนะผมว่าน่าจะ ผ่านห้องเดิมเลยมั้งแต่น่าจะมีอะไรเกี่ยวกับระเบิดนะผมที่ใช้ได้ โอเคระเบิดวางได้ปะต้องจุดก่อนปะเดี๋ยวนะ จุดก่อนเสร็จแล้ววางปะเพราะมันเป็นรูปวงกลมใช่ปะ ปึ๊บนี่วางได้โอเค1 2 3นั่นแหละเรียบร้อยด้าน ทางออกที่แท้จริงนั่นไงห้องนี้เหรอ แล้ว เอาวะกดนะ กดนะอึ๊บ yes <laughs> โอเคผมก็คนที่ติดตามชมเกม dayori นะผม ตกลงที่รักกลับมาได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับผม มันเกี่ยวอะไรกับผู้หญิงคนนั้นไม่รู้ไม่ทราบไม่แน่ใจแต่เราเชื่อว่ามันจะช่วยหลอกล่อให้คนดูมาได้ โอเคครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วพบกันใหม่คราวหน้าเกมเดลทาโร่ได้ไหมครับผมโอเคซีนี้ทำครับไปแล้วบ๊ายบาย
Non più udrai farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo, Narcisetto Adoncino d'amor. Delle belle turbando il riposo.